สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเครื่องมือตัวหนึ่งที่เอ่อนักเทรดทองคำหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะคะ R S I หรือ Relative Strength Index ค่ะ
ครับผม R S I นี่เป็นเครื่องมือที่นิยมมากจริง
จากข้อมูลที่เรามี เราจะลองมาดูกันนะคะว่ามีเทคนิคอะไรบ้างที่น่าสนใจ โดยเฉพาะกับการเทรดทองคำหรือ Gold Spot นะคะ
ๆ ใช่ครับ เป้าหมายคือกลั่นเอาเทคนิคสำคัญสำคัญออกมาดูว่า R S I เนี่ยมันช่วยบอกอะไรเราได้บ้าง ในตลาดที่เอ่อผันผวนสูงอย่างทองคำจะดูว่าใช้จับจังหวะ หรือมองแนวโน้มยังไงได้บ้างนะครับ
งั้นเริ่มกันที่เทคนิคคลาสสิกสุดๆ เลยไหมคะ Overbought กับ Oversold อันนี้พื้นฐานเลย
ได้เลยครับ ตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลย คือปกติค่า R S I ถ้าเกิน เจ็ดสิบ เนี่ย ก็จะมองว่าเป็นโซนซื้อมากเกินไปหรือ overbought นะครับ มีโอกาสที่ราคาอาจจะเอ่อพักตัวหรือกลับตัวลง
ค่ะ แล้วถ้าต่ำกว่า สามสิบ ก็ตรงข้าม
ครับ ต่ำกว่า สามสิบ ก็คือ oversold หรือว่าขายมากเกินไป ราคาก็อาจจะมีแรงดีดตัวขึ้นมาได้ แต่ทีนี้สำหรับทองคำโดยเฉพาะเลยนะครับ ที่น่าสนใจคือความผันผวนมันสูง
อ๋อ ใช่ใช่ทองคำนี่วิ่งแรงมาก
ครับ พอผันผวนสูงเนี่ย บางทีสัญญาณที่ เจ็ดสิบ หรือ สามสิบ มันอาจจะเกิดบ่อยไปนิดนึง หรือบางทีก็เป็นสัญญาณหลอกได้เหมือนกัน
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วแบบนี้พอจะมีวิธีปรับแก้ไหมคะ หรือว่าต้องระวังเป็นพิเศษ
มีคำแนะนำจากแหล่งข้อมูลเหมือนกันครับว่าอาจจะลองปรับเกณฑ์ให้มันสุดขั้วขึ้นไปอีกนิดนึงสำหรับทองคำโดยเฉพาะนะครับ คืออาจจะใช้ แปดสิบ กับ ยี่สิบ แทน
แปดสิบ ยี่สิบ เลยเหรอคะ
ครับ คือเราให้ R S I ขึ้นไปสูงมาก ๆ แตะ แปดสิบ หรือลงต่ำมาก ๆ แตะ ยี่สิบ ไปเลยถึงจะพิจารณาว่าเป็นสัญญาณที่เอ่อน่าสนใจจริง ๆ มันเหมือนการกรองเอาเฉพาะสภาวะที่มันสุดขั้วจริง ๆ ในตลาดที่แกว่งแรง ๆ แบบทองคำนะครับ
อืม ก็น่าสนใจมากค่ะ เป็นการปรับเครื่องมือให้เข้ากับสินทรัพย์นั้นๆ เนาะ แล้วอีกสัญญาณที่ได้ยินบ่อยๆ เลย คือ divergence สัญญาณขัดแย้ง อันนี้ล่ะคะ มันบอกอะไรเราได้บ้าง
Divergence เนี่ยเอ่อถือเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างทรงพลังตัวหนึ่งเลยนะครับ มันคือสถานการณ์ที่ราคากับ indicator หรือในที่นี้คือ R S I เนี่ย มันเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ไม่สอดคล้องกัน
ไม่ไปด้วยกัน
ใช่ครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ bullish divergence นะครับ คือราคาทองคำอาจจะทำจุดต่ำสุดใหม่ ต่ำลงกว่าเดิม แต่พอดูที่ R S I ปรากฏว่า R S I ไม่ได้ทำจุดต่ำสุดใหม่ตาม มันกลับยกตัวสูงขึ้น
อ๋อ ราคาลงแต่แรงส่งหรือโมเมนตัมมันไม่ได้ลงตาม
ถูกต้องครับ มันเหมือนส่งสัญญาณว่า เฮ้ย แรงขายอาจจะเริ่มแผ่วแล้วนะ แม้ราคายังลงอยู่ ก็อาจจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นได้นั่นเอง
ส่วน bearish divergence ก็ตรงกันข้ามเลย ราคาทองอาจจะทำจุดสูงสุดใหม่สูงขึ้นไปอีก แต่ R S I กลับทำจุดสูงสุดที่ต่ำลง แบบนี้ก็เหมือนบอกว่า แรงซื้อเริ่มอ่อนกำลังอาจจะไปต่อไม่ไหวแล้ว มีโอกาสกลับตัวลง เหมือนเป็นสัญญาณเตือนล่วงหน้าได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ มันช่วยให้เราเห็นความผิดปกติ บางอย่างก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนทิศทางจริง ๆ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่า divergence ไม่ได้รับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะกลับตัวเสมอไป ต้องใช้ร่วมกับอย่างอื่นด้วย
ค่ะค่ะ เข้าใจค่ะ ต้องดูองค์ประกอบอื่นด้วย แล้วทีนี้พอเราเห็นสัญญาณพวกนี้แล้ว จะยืนยันแนวโน้มปัจจุบันยังไงดีคะ
นี่เป็นอีกจุดที่ RSI ช่วยได้ครับ โดยดูที่เส้นกึ่งกลาง คือระดับ ห้าสิบ
เส้น ห้าสิบ นี่เหมือนเป็นเส้นแบ่งเขตแดนเลยไหมคะ
ประมาณนั้นเลยครับ คิดง่ายๆ คือถ้า RSI เคลื่อนไหวอยู่เหนือเส้น ห้าสิบ ได้เนี่ย ก็มักจะมองว่าโมเมนตัมโดยรวมเป็นบวก หรือตลาดยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น
แล้วถ้าต่ำกว่า ห้าสิบ ก็คือขาลง
ครับ ถ้า RSI อยู่ต่ำกว่า ห้าสิบ ก็มองว่าโมเมนตัมเป็นลบ หรือแนวโน้มเป็นขาลง การที่ RSI ตัดเส้น ห้าสิบ ขึ้นไป หรือตัดลงมาเนี่ย ก็สามารถใช้เป็นสัญญาณยืนยัน หรือช่วยในการตัดสินใจว่าจะเล่นฝั่งไหนตามแนวโน้มหลักได้ครับ
การมองภาพรวมก็น่าจะสำคัญเหมือนกันนะคะ เหมือนที่เราซูมเข้าซูมออกดูกราฟ
ใช่เลยครับ อันนี้นำไปสู่เทคนิคการใช้ RSI ในหลายกรอบเวลา หรือ multiple time frames ครับ
อธิบายหน่อยค่ะทำยังไงคะ
แนวคิดก็คือให้เราดู RSI ใน time frame ที่ใหญ่กว่าก่อน อย่างเช่น ดูกราฟรายวันหรือ daily เพื่อจับทิศทางหลักของตลาด ว่าภาพรวมใหญ่ ๆ ตอนนี้ทองคำมันมีแนวโน้มจะไปทางไหนกันแน่ ขึ้นหรือลง
พอรู้ภาพใหญ่แล้ว
พอเห็นภาพรวมจาก time frame ใหญ่แล้ว ค่อยย่อลงมาดูใน time frame ที่เล็กลง เช่น กราฟรายชั่วโมง หรือ เอช วัน เพื่อหาจังหวะเข้าเทรดที่มันสอดคล้องไปกับแนวโน้มใหญ่ที่เราเห็นมา
อ๋อ ก็คือใช้ภาพใหญ่กำหนดทิศทาง แล้วใช้ภาพเล็กหาจังหวะเข้าแบบนี้ก็จะได้ไม่เผลอไปเทรดสวนเทรนด์หลัก ซึ่งมันเสี่ยงกว่ามากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันช่วยให้เราเทรดตามแนวโน้มได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากโดยเฉพาะกับทองคำเลยนะครับ คือการเชื่อมโยง RSI กับปัจจัยพื้นฐาน อย่างพวกข่าวเศรษฐกิจสำคัญสำคัญ
ทองคำนี่อ่อนไหวกับข่าวมากจริง ๆ นะคะ พวกตัวเลขเงินเฟ้อ CPI หรือ FOMC นี่กระทบแรงตลอด
ใช่ครับ หรือตัวเลขการจ้างงานก็มีผลมาก ทีนี้เราจะเอา RSI มาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้ไงครับ
นั่นสิคะ คือรอข่าวออกแล้วค่อยดู RSI หรือว่ายังไงคะ
แนวทางหนึ่งก็คือ หลังจากที่ข่าวสำคัญสำคัญออกมาแล้วเนี่ย ตลาดมักจะมีการตอบสนองที่ค่อนข้างรุนแรงใช่ไหมครับ
ค่ะ วิ่งแรงเลย
ถ้าในช่วงนั้นเนี่ยเราเห็น RSI มันพุ่งขึ้นไปแตะเขต overbought อย่างรวดเร็ว เช่น แตะ แปดสิบ เลย หรือดิ่งลงไปแตะ oversold ที่ ยี่สิบ ทันทีหลังข่าวออก มันอาจจะเป็นสัญญาณยืนยันโมเมนตัมที่เกิดจากข่าวนั้นๆ ได้
อ๋อ เหมือนกับว่าข่าวมัน confirm ด้วย RSI ว่าแรงซื้อหรือแรงขายที่เข้ามา มันมีนัยสำคัญจริง
ประมาณนั้นครับ คือ RSI มันช่วยยืนยันว่าปฏิกิริยาของตลาดต่อข่าวนั้น มันรุนแรงจริง และราคาอาจจะมีแนวโน้มเคลื่อนไหวไปในทิศทางนั้นต่ออีกสักพักหนึ่ง ไม่ใช่แค่การแกว่งตัวสั้น
ๆ เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้ใช้ RSI ทำนายข่าว แต่ใช้ดูแรงส่งหลังข่าวออกไปแล้วนั่นเอง มีเคล็ดลับอื่น ๆ อีกไหมคะ เกี่ยวกับการใช้ RSI
มีครับ อย่างค่ามาตรฐานของ RSI ที่เราใช้กันคือ สิบสี่ คาบ หรือ สิบสี่ แท่งเทียนย้อนหลัง แต่ก็มีบางคนที่อาจจะปรับให้สั้นลงเป็น เก้า คาบ เพื่อให้ได้สัญญาณที่เร็วขึ้น
แต่ก็ต้องแลกกับสัญญาณหลอกที่อาจจะมากขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อันนี้ต้องแลกกัน สัญญาณเร็วขึ้น แต่ก็อาจจะมี noise หรือสัญญาณรบกวนมากขึ้น แล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ ไม่ว่าเราจะดู RSI หรือ indicator ตัวไหนก็ตาม ควรรอให้แท่งเทียนปัจจุบันมันปิดสมบูรณ์ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ค่าณตอนนั้นในการตัดสินใจ
อ๋อ อย่าเพิ่งรีบเข้าไปตอนที่แท่งเทียนมันยังวิ่งวิ่งอยู่นี่เอง
ครับ เพราะค่ามันยังเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา รอให้จบแท่งก่อนจะแน่นอนกว่า
เรื่องรอแท่งเทียนปิดนี่พูดง่ายแต่ทำยากเหมือนกันนะคะ เวลาเห็นราคามันวิ่งไปทางที่เราคิด ใจมันร้อนอยากจะเข้าทันทีเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ อันนี้เป็นเรื่องจิตวิทยาการเทรดแล้วล่ะครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงไปถึงเรื่องที่เอ่อสำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าจะใช้เทคนิคดีแค่ไหนก็ตาม
เรื่องอะไรคะ
การบริหารความเสี่ยงหรือ risk management ครับ แล้วก็การตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss เสมอ โดยเฉพาะกับสินทรัพย์ที่เคลื่อนไหวเร็วและแรงอย่างทองคำเนี่ย การจำกัดความเสียหายเป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ ขาดไม่ได้เลย
จริงค่ะสำคัญมาก ๆ สรุปแล้ว RSI นี่ก็เป็นเครื่องมือที่มีประโยชน์หลากหลายจริง ๆ นะคะ ช่วยให้เราเห็นทั้งสัญญาณการกลับตัว การยืนยันแนวโน้ม หรือแม้แต่โมเมนตัมหลังข่าวออก โดยเฉพาะถ้าเรารู้จักปรับใช้ให้เข้ากับความผันผวนของทองคำและใช้ร่วมกับปัจจัยอื่น ๆ
ถูกต้องครับ ไม่มีเครื่องมือไหนสมบูรณ์แบบในตัวเอง แต่การเข้าใจเทคนิคเหล่านี้อย่างถ่องแท้ แล้วก็รู้จักนำไปประยุกต์ใช้ร่วมกับการวิเคราะห์ด้านอื่นๆ เนี่ย มันจะช่วยเพิ่มมุมมองในการตัดสินใจได้มากเลยครับ ทำให้การเทรดของเรามีหลักการ มีระบบมากขึ้น ท่ามกลางตลาดที่ซับซ้อนอย่างทองคำ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้มีคำถามน่าคิดอยากจะทิ้งท้ายไว้นะคะ คือนอกจากสัญญาณทางเทคนิคต่างๆ ที่เราเห็นบนกราฟอย่าง RSI แล้วเนี่ย คิดว่าปัจจัยทางด้านจิตวิทยาของตัวนักเทรดเอง มันส่งผลต่อการตีความ หรือการตอบสนองต่อค่า RSI ยังไงบ้าง โดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดผันผวนมากๆ จากข่าวหรือเหตุการณ์สำคัญสำคัญ บางทีโอกาสหรือความเสี่ยงที่แท้จริงมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในตัวเลข RSI อย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ใจของเราเองก็ได้นะคะ